ครับตามสโลแกนครับ
โอ้ ผิดหวังเลยวะ ไปสนุกเหรอ ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นมาสมีอยู่
เป็นไร
ช็อตไปเรื่อยๆ
ฮะ
ช็อตช็อต
ช็อต
เสียดาย
ทำไมมันช็อตอยู่มันช็อตโดนช็อตโดนโดนเข่าแล้วจุกเหรอ
ครับ
ฮะ
ครับ เสียดายว่ะ
อู้อู้อู้
ไปดิสมีวะ
อืมเออบ่นอะไรนะพูดอะไรนะพูดอะไรพูดอะไร
ได้แค่นี้เลย
ต่อยได้แค่นี้เหรอ
เออตอนได้แค่นี้เหรอ
สองมาอย่างดี
เออ
แล้วก็ตัวเองว่าไหม
แปลว่า
ผิดหวังกับตัวเองครับ
เรื่องของตัวเองอ๋อ พร้อมดีไหม
ดี
เออแล้วมาหยุดอ่ะช็อตเพราะอะไร
เข้าไปโดนเขาจุกไปแล้ว
ดอกเดียว
ครับ
แก้มือไหม
แก้แก้
แก้มือ
ชัดเจนชัดเจน
แก้ไหม
แก้
ฮัลโหลครับพี่เอกครับครับผม
ผมพยายามผมผมอยากขึ้นมาอยากต่อยอยากสู้แบบ
คิดได้ทำไม่ได้ใช่ไหม
อยากจะร้องไห้
ช้าช้าช้า
ครับช้ามากครับ
ช้ายกยกยกห้านี่ต่อยเขาขาอ่อนเลยนะ
ครับ
หมัดนั้นน่ะ
ซ้ายด้วยไล่ลำบาก
เออหมัดนั้นต่อยขาอ่อนเลย
ผิดหวังกับตัวเองมากต่อยได้
แต่ลูกซ้ำลูกซ้ำมันไม่โดนนะ
ครับ
มีอะไรสื่อฝากถึงแฟนมวยบ้างครับ
เสียดายไหม
เสียดายครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
ผม ลงหมดยกห้าไอ้หมดยกสี่ ผมไม่น่าเสียแบงค์แล้วผม จะร้องไห้ครับผมต่อยได้แค่นี้
นี่เป็นไงเรายังจุกอยู่ไหมเนี่ย เรายังจุกอยู่ไหมครับ
ไม่ครับมันอยากจะต่อยเขาอะ มันอยากจะต่อยเขาแบบว่ามาดิมึงอยาก ฆ่าได้ฆ่าฆ่าไปดิกูยอม
แล้วเกิดอะไรขึ้นร่างกายมันเร่งไม่ขึ้นหรอ
ครับ ซ้อมดีอยู่ผมบอกว่าซ้อมโคตรดีเลยไฟนี้ผมโคตรมั่นใจเลย
น้ำหนักมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
ถ้าแก้มือก็น้ำหนักเดิมเนี่ยนะ
จะง่ายอยากจะร้องไห้โอ้
ถ้าแก้มือน้ำหนักเดิมได้ไหม
ได้เลย
ได้
ได้ครับ
สู้ๆนะ
ครับ
บอก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับ
ผมขอโทษด้วยครับ ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆยิ่งต่อยยิ่ง แบบผิดหวังเห็นหน้าเสียโบ๊ทแล้วเสียแบงค์นี่เสียใจครับ
ครับผม เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ครับ
นะเอาใหม่แล้วเอาใหม่
เป็นกำลังใจให้ครับ
สัมภาษณ์หลังเกมของเจ้าแพรวพราว ครับ เรียก
พี่พงษ์พี่พงษ์
สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
วันนี้จอม หัก หักปากกาเซียนเลยเนี่ยเป็นไงฟอร์มวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ตามแผนครับก็ตามแผนที่วางมา
วางยังไงก่อนชกวางยังไง
ก็เราก็ไม่ต้องไปมั่วเขาครับรอดักรอดักออกแข้งซ้ายดักบวกเอาครับเราบวกเราสวนครับ
สามยกเองดูเองตกใจนะ
ครับก็หนักครับ <laughs> พี่เขาก็หนักครับ
ยกสี่ขึ้นมาบอกอะไรบ้างเขาแก้ยังไงยกสี่
ก็ให้เดินครับผมก็ดูดูว่าเขามีอาการแผ่วครับมีอาการออกลูกแผ่วลูกอ่อน
ยกสี่เองมีแข้งแล้วก็หมัดหมัดลำอีกเป็นลูกคู่นะ
ครับ ครับ เตะซ้ายต่อซ้ายซ้อมมาครับซ้อมมา
ช็อตนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาดูมีอาการ
ครับ
โดนอะไรเขาโดน
โดนน่าจะโดน แข้งซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับ
เออเออเออแล้วเหมือนเขาจุกใช่ไหมหรือ
ครับผม
อ๋อ
เหมือนเขาเมาเมาแล้วก็พอเราแทงแล้วเหมือนมีอาการจุกครับ
จุกด้วยเมาด้วย
ครับผม
แล้วหลังหลังจากนั้นเราก็โดนโดนหมัดโดนศอกเขาเหมือนกันนะ
ใช่ครับโดนโดนโดน
ตกใจไหม
ก็ตกใจนิดนึงครับ แต่ก็เอาอยู่ครับมายัง
อ่า
ก็พี่พี่เขาว่าหนักยอมรับว่าหนักแล้วก็ทนด้วยครับ
เออเออ
พี่เขาทนมากครับ
คือจังหวะนั้นกะกะหวังน็อกเลยไหมยกสี่
ก็หวังหวังครับหวังว่าจะ
ไม่ลงเลย
ปิดเกมเร็ว แต่พี่เขาก็ทนครับ
เออเขาไม่ลง
โคตรทนเลยครับครับผม
เออแล้วปลายยกเราก็เหมือนโดนโดนหมัด
ครับ ใช่โดนโดนโดนเราก็โดนครับ
อืมแต่ว่าก็ก็ก็ทนได้อยู่
ครับแต่ก็ทนได้ครับ
แล้วยกห้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเขามีเฮอีกรอบหนึง
ก็ เราก็ป้องกันไม่ดีครับปล่อยปล่อยให้โดนปล่อยให้นั่นครับหลวมไปหน่อยครับ เราป้องกันหลวม
แต่ก็ยังทนได้อยู่คุมเกมชนะมา
ครับ ก็คุมเกมได้
วันนี้พอใจผลโดยรวมไหม
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ทำไมฮะ
ก็เราต้อง
ต้องนิ่งกว่านี้
เก็บอาวุธให้ได้กว่านี้ครับ ป้องกันให้อยู่ครับ เวลาเราไอ้นี้ครับเรา
เออยังยังเก็บอาวุธไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่
ใช่ครับ
เอออัดฉีดเยอะไหมวันนี้
ก็ได้มาห้าหมื่นครับ
จากใครบ้างครับ
จากสจเปียก
เปียกไปเอ่อยโสธร
สจเปียกครับ
อืมอืม
ตัวแทนสจเล่
เออเออเห็นบอกว่าไฟต์ต่อไปไปขอพี่โบ๊ทเลย ขอล้างตากับ
เพชรเดชครับ
เพชรเดชบอล
ร้อยสิบสองครับ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ก็ไฟต์นั้นผมซ้อมไม่เต็มที่ครับ
อ๋อเหรอ
ผมผมป่วยอาทิตย์สุดท้ายผมป่วย ผมป่วยครับ ผมสะดุด
ไม่ไม่ไม่ซ้อมไม่ต่อเนื่อง
พอดีผมแต่ถ้าถามว่าไฟต์ที่แล้วผมอยากต่อยไหมผมก็อยากถอนครับ แต่พอมันมันมีแชมป์สองเช่น ผมก็ต้องต่อยครับเพราะโอกาสมันไม่ได้มาง่ายครับ
เออเออเออขออีกทีเวทไหนดี
ก็เห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่าพี่เขาอยากแก้มือ ร้อยสิบสี่ ก็โอเคครับ แก้มือก็
ร้อยสิบสี่มันมันมันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา
เปลี่ยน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 แล้วเขาจะขอแพรวพราวจะขอแก้มือ
เอาเหรอ
เสี่ยโบ๊ทมาขอเมื่อกี้
เอาเหรอ
เสี่ยโบ๊ทมาขอแล้ว
เอาแพรวพราวก่อนแล้วกัน
บอกว่าแพรวพราวข้องใจยังยังยัง
เรายังไงอ่ะเขาเขาจะขอล้างตาเขายังไงดี
ก็ได้ครับ
ได้หมด
ครับผม
ร้อยร้อยสิบสี่เท่าเดิม
ครับร้อยสิบสี่เท่าเดิมครับ
แล้วค่อยไปว่ากับเพชรเดชอีกที
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาชัยชนะมาฝากแล้วครับก็ฝากติดตามผมด้วยครับ ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ภาพนี้สดมาก
ครับผม
ครับพี่พงศ์ครับเป็นไงลูกศิษย์